สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาอยู่ตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร สำหรับเช้ามื้อนี้ยายหัดสิพามาชมบรรยากาศ ซื้อขายสำรวจราคา วัวตลาดหลักเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งยายหัดนำ
เอามาสามตัว
เอามาสามตัว
ขายหมดได้พันหาแล้ว
หมอปลาขายเบิดได้พันหาแล้วพี่น้อง
พ่อละ
เอาตัวละเอาตัวละห้าร้อย
พอได้เงินซื้อ พอได้นมซื้อนมให้หลานกิน
พอได้ซื้อนมให้หลานกินว่าซั่น
นี่เราได้ตัวละห้าร้อยนะก็ได้ตัวละร้อยนึงหั่นน่ะ
ขายดี
<laughs>
จะแกง้อไปส่งบันน้องไผ่เจ้าบ่
อืม
แปดพันห้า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 ไอ้ไหน
จะไปเสื้อหัวเขา
เป็นหยัง
แปดพันห้านี่เอาไร
ฮะ เอาที่โตเจ้า
ของใหญ่
ขายรถ
มันไก่
ของใหญ่
นิสัย
แล้ววะ
สนของใหญ่ฝน
ดี
ไก่แล้วเจ้าจะไปเสื้อเขา
แหงถือกว่านี้พี่น้อง
แปดพันห้าร้อยบาทหัวบ่ถึงหมื่นเด้อพี่
แล้วเอาตัวละสามเออเรา
แปด
เอาตัว
น้องเด้
พันหา
ละสาม
อ
บ่ฮอดหมื่น
ร้อยโล
เออ
นี่ไปเสื้อมวยลี่มันคือ
นิสัยดีจับได้บายได้
แม่ได้จักลูกแล้วพ่อนี่
เจ้าก็ไปแล้วหานาเด้อ
ยังบ่ได้หัวแม่นางเออหัวสาว
ยังบ่ได้ลูกเป็นงัวแม่นางเนาะ
เป็นหัวแม่สาว
เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้อง ไอ้ พ่อฝนพี่น้องนี่
ศูนย์หกสองเบอร์กับเบอร์เก้ามาละ
เป็นงัวแม่นาง นี่พี่น้อง ต่อรองได้อีพ่อ
เอามันชัดๆได้ได้ ได้แปดพันห้าแปดพันห้าแปดพันห้า
ต่อรองได้อีกนะ แปดพันห้าต่อรองได้พี่น้องขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
แปดพันห้านี่ใจดีคือเจ้าของเด้อหวน
เบอร์ติดต่อพ่อ
ก็ซื้อน้ำไผ่ โอ้ค่อย
แล้วเอามาเอาอีหมอน้ำเจ้า
ค่อยยังไม่เห็นเขา ค่อยยังไม่เห็นเขาเจ้าซื้อน้ำเข้าไปขอน้ำเข้าได้เด้อ นี่หน่อยไหน เออไปเอาน้ำเข้าพูดแล้ว
คนที่หลายปันนั้นเศร้ารถ
แม่เนาะบักสุสันในกีฬาเนาะเจ้าซื้อน้ำเจ้าลาเมื่อเอา
ไปแม่ไปเอามาคอยแม่คนเงินเขาก็จ่ายเออผม
ค่อยบ่ได้จักน้ำเขา
ผมมีกินนี่เด้อ
เออ ใจ
จ่ายรถร้อยคอยน่ะ
ค่อยบ่ได้เห็นเงินเห็นคำน้ำเจ้าอายโอ้ยเจ้าเจ้าแหวงบักสุขสันบัดผู้พ้นกายเออเจ้าบ่ซื้อน้ำค่อยเนาะ
มายายฝนเบอร์ติดต่อจ้า
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดหนึ่ง
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ด
แปดพันห้างัวแม่เลือกอ้อนนี่ครับ
แปดพันหา สนใจโทรหาพ่อยายฝนเด้อพี่น้องเด้อความสูงได้อยู่ร้อยสามสิบอยู่พี่น้อง
ร้อยสามสิบ
อืมความสูงเพิ่นสนใจโทรหาหอยฝนได้เลยเด้อจ้า อ่าพี่น้องยายหาสิพามาเลาะชมบรรยากาศ สอบถามมึงราคาเนาะหวัดดีจะไม่อองได้หยังมาเนาะจ้า
เอางัวงามมา
งัวงามป้า
งัวงามถือ
งัวงามถือก
แม่น
ถือกนี่เปิดไว้เท่าใดเนาะว่าถือกนี่เนาะ
โอ้ยเปิดไว้มาฮอดสามหมื่นเนี่ย
เปิดไว้บ่ฮอดสามหมื่นแม่นบ่
แม่น
เปิดไว้สองสองหมื่นเท่าใดไม่ออง
เปิดไปสองหมื่นแปดนึงจ้ะ
สองหมื่นแปดลูกตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องสองหมื่นแปดความสูงของแม่เพิ่นร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้อง ความสูง ร้อยสี่สิบห้าบวกเบิ่งขาเบิ่งแข้งเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขางามพี่น้อง แข้งขาใหญ่อยู่ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่แม่ออง
ได้นิดๆจ้ะบ่ได้หลายแต่คันส่งไกลก็สิได้คุยกันใหม่อยู่
ราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อยเด้อพี่น้อง ลูกที่เท่าไหร่คะนี่
ลูกที่สองเนี่ย
ลูกที่สองเด้อพี่น้องเด้อนี่
ก็บ่าย
ลูกตัวแม่พร้อม
เอา
ลูกตัวแม่พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ งามงาม ได้มาจากตัว
ได้มาก็บอกเกิด
บักเทิกนี่เปิดเท่าไหร่แม่ออง
เปิดไปหมื่นหนึ่งอันต่อรองได้อีกนี่
เปิด เปิดไว้หมื่นหนึ่งต่อรองได้เนาะ เป็นงัวเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ งัวเถิกหน่อย ก็บ่หน่อยแล้วว่าความสูงร้อยสามสิบบวกอยู่เด้อ
คุณละ
<laughs>
หัวหน่อยซื่อๆแต่มันใหญ่ได้แม่แม่มันเป็นงัวโก
แต่มันใหญ่อยู่พี่น้องเออ อ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะแม่ออง
ศูนย์แปดสี่จ้ะ
ศูนย์แปดสี่
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ห้าหนึ่งหกสี่
ห้าหนึ่งหกสี่สนใจโทรหาแม่อองเด้อพี่น้อง งัวแม่ลูกงัวโค้มพี่น้อง
พอลูกบ่ได้เงินมานี่เป็นเดือนแล้ว
ลูก ลูกกับลูกตัวแม่ มันไปอยู่ใส่เงินยังสิบ่ได้ฮอดเดือน
เพราะว่าได้กำไรพันกับไปน้ำน้ำมันโลดเบิดน่ะนะ
แม่นวะ บ่พอสิได้อันอัน
แม่น ว่าได้อยู่กำไรพันน่ะแต่
เออ
เติมน้ำมันไปเบิด
มัน เออพวกมันถือคักดิ
เออมันถือกหลาย
เออ
เบิ่งแน่ละเศร้าปลายแม่ลูก
ถือกเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้งัวมันถือก
ไอ้สิบแปดก็มี
ไอ้นี่บ่
ไอ้เศร้าก็มีโอ้ยขายแล้วสิขายได้
เออ เนาะเบิ่งลูกมันแน่น่ะแม่ สามตัวสามตัวหนึ่งสองสาม
ตะควนเหนา
พอควรเตียว
หาร
บ่ถือคักแล้วบ่ซื้อดอกตะควนน่ะ
แม่น
แล้วมาแต่ย่านได้หามันมนจังซี่ล่ะมาขาย
อืมหมื่นสามพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายแล้วเด้นี่
แม่ลูกนี่เศร้าปลายแต่นี่
เพิ่น เพิ่นขายแล้วสามตัวหมื่นสามว่าซั่น
แม่ลูกนี่ลูกแม่พร้อม
อืม ตัวแม่เบิดทั้งสามพี่น้อง
แม่มันกับแม่เอา
อืมแต่ว่าเพิ่นขายไปแล้ว
มันนี่ตั้งหาก
สวัสดีค่ะห้อยเพชร ได้หยังมาเนาะจ้า
ก็ได้ครับ ขึ้นรถบ่
เอา
เอาไปใส่รถรถเพิ่นสิหัวขวนเพิ่นแท้ โอ้ยข่อยบ่ได้ขายแล้วข่อยยังยัง
โอ้ยยายขี้เอาแล้ว
ครับชื่อเพิ่น
โอ้
หมื่นกับหกร้อย อืม
ยายขี้เอาแล้วพี่น้องยายขี้เอาแล้วโอ้ยว่าสิถามราคาเบิ่งว่าสัตบ่ถามซ้ำดอก ของไผเนาะตัวนี้ของพ่อบ่
ของลูกสาว
ของลูกสาวของน้องเพียน
เออ
เพิ่นห้องไว้สิบเจ็ด ราคาเปิดไว้สิบเจ็ดพี่น้อง เป็นงัวแม่สาว เบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อราคาอันในห้อยเพิ่นอยากสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อรองได้อยู่บ่แม่
ได้ได้อยู่
ต่อรองได้อยู่เนาะ อืมพี่น้องต่อรองได้อยู่ว่าซั่น
มันเลขโทรไปถามน้ำลูก
จ้า นี่พี่น้อง งามอยู่พี่น้อง เบิ่งหน้าตามันเด้อ ขอเบอร์ติดต่อตัวนี้นะจ้ะ แม่เราบอกราคาอยู่บางหัน
แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกห้าหนึ่ง
หกห้าหนึ่ง
สี่ศูนย์สามศูนย์
สี่ศูนย์สามศูนย์ ของหอยหยังเนาะจ้ะ
หอยมี่
ของหอยมีเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยมีเลยจ้ะความสูงเพิ่นก็ประมาณร้อยสามสิบบวกอยู่พี่น้อง
สิบหกจ้ะแม่
เปิดไว้สิบหก
จ้ะ ตัวนั้นสิบห้า
นี่พี่น้อง ความสูงประมาณร้อยสามสิบเนาะ
จ้ะประมาณ
ประมาณร้อยสามสิบเบิ่งขาเบิ่งแข้งมันเด้อพี่น้องเด้อ ราคานี่ต่อรองได้เนาะค่ะเนาะ ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เด้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่เนาะค่ะ ตัวนี้เปิดไว้สิบห้าเนาะ ตัวนี้เปิดไว้สิบห้าเด้อพี่น้องเป็นเป็นงัวแม่นางเบิดเนาะ
จ้างัว
ร้อยสามสิบบวกคือกันพี่น้องความสูงเพิ่น เป็นงัวแม่นาง
ติดหอดติดหยังดีอยู่
เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นพี่น้อง เป็นงัวเลี้ยงเนาะ
จ้า
เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องอืม ราคานี่ก็ต่อรองได้คือกันเนาะ
จ้า
ราคานี่ก็ต่อรอง
สองหมื่นสี่จ้ะ
ตัวนี้สองหมื่นสี่แดงจึงครึ่งพี่น้องราคาสองหมื่นสี่ แข้งขาบักใหญ่
จ้าเครื่องดำดี
เครื่องกระดำ
โดนธรรมศาสตร์
โล้นธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ตบได้แต่ง มีตัวนี้เนาะแพงกว่าหมู่เนาะ
ค่ะต่อรองได้
แต่ว่าก็ต่อรองได้คือกันแม่นบ่
จ้าต่อรอง
ต่อรองได้พี่น้อง ได้มีสามตัวนี่บ่คะ
สามตัวจ้า
สามตัวอ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
สองสี่ศูนย์ศูนย์
สองสี่ศูนย์ศูนย์
จ้าหอยมนตีจ้า
สนใจโทรหาหอยมนตีเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้สูงความสูงเพิ่นประมาณร้อยสามสิบบวกคือกันเนาะ
จ้าร้อยสามบวก
ร้อยสามบวกคือกันพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้คู่ตูเด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
สนใจโทรหาหอยมนตีเลยเด้อจ้า บรรยากาศต่อรองพี่น้องต่อรองราคางัว
ไปจ้า ตัวสองมันก็เอาอีก ตีมา ตาตี
ซื้อรถเจ็ดอยู่แต่ว่า
บ่เกินผมบ่เอา
เท่าใดก็เพิ่นห้องเท่าใดก็
เจ็ดพันรอดเจ็ด
เพิ่นห้องเท่าใดห้องแปดพันห้าบ่
ห้องเท่าไหร่แปดพันสองบ่
โอ้แปดพันสอง เพิ่นห้องไว้แปดพันสองพี่น้อง เพิ่นยังต่อรองกันอยู่ เป็นงัวแม่ มันออกซาโลเล่พี่น้อง เอาเพิ่นยังต่อรองกันราคากันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> พี่น้องเนี่ยค่ะสิพาสอบถามราคา <coughs> ของไผเนาะนี่ของเจ้าบ่
ครับผม
เปิดไว้เท่าไหร่เนาะจ้านี่
เจ็ดห้าร้อยครับหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับผม ครับต่ออะไรครับ
ต่อรองได้
สาวผสม
อันใดก็ลูก
แม่สาวผสมครับ
อืม
ร้อยสี่สิบ
ความสูงร้อยสี่สิบนะ
ครับผม ร้อยสี่สิบบวกมาครับ
ความสูงนี่ร้อยสี่สิบบวกพี่น้อง เบิ่งขาเบิ่งแข้งเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
รถบัสครับ
บ่ทุกบ่ถอนหอยเพิ่นว่า
รับประกันครับ
รับประกันขาถูกขาถอนเป็นงัวแม่นางเนาะ
ครับผม
เป็นงัวแม่นางแม่สาวพี่น้อง
แม่สาวครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อนะจ้า
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หกแปดหกหก
หกแปดหกหกของหอยหยังเนาะจ้า
หอยซิ่วครับบางบางย่างครับ
ของ ของหอยเซลบ้านวังยางเด้อพี่น้องสนใจโทรหาหอยเซลได้เลยพี่น้องได้มาตัวเดียวนี่บ่ลูก
ควายตัวนึงครับ
โอ้ควายตัวหนึงทั้งคน โอ้เพิ่นได้
ควายราคาสิบห้าครับ
เพิ่นได้ควายมาพร้อมป้ายางพาแม่ยางไปเบิ่งได้ปะ เพิ่นได้ควายมาพร้อมเด้อพี่น้อง ควายนี่เปิดไว้เท่าใดเนาะจ้ะ
สิบห้าครับ
เปิดไว้หมื่นห้า
ครับผม
เปิดไว้หมื่นห้าพันพี่น้อง
ครับ
ตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อเป็นควายเนื้อพี่น้อง ควายเนื้อความสูงเพิ่นประมาณร้อยสิบเจ็ดพี่น้อง
ครับผม
อ้วนอยู่พี่น้องอ้วนอยู่ เนี่ย
ควายแขวซีครับ
ควายแขวซี
ครับผม
อืมเปิดราคานี่ต่อรองได้เนาะลูกนะ
ได้ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องของหอยเซลคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเบอร์ติดต่อกับ เอาบอกบอกเบอร์แม่อีกนะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
แปดหกหกครับ หกแปดหกหก
หกแปดหกหกสนใจโทรหาหอยเซลเด้อพี่น้องเด้อ นี่เพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายมา พี่น้อง สนใจโทรหาหอยเซลเลยจ้ารวยรวยพี่น้องรวย
เอาให้เราซะเราเอามาให้อ๋อรวยมือนี่ผมก็เลยซื้อเอาซะ
ใส่อะไรเนี่ยกล่องใส่บังดูได้ตัวได้น่ะโอ้เจ็ดหนึ่งสองมันหมานได้ยายกล่องเด้อมันหมาน
ครับครับโอ้ยสิได้ปั่นกันไว้ๆนี่แหละเฮามื้อนี่
โอ ยมันหมานมันหมาน
เอาไหมครับ
นี่ละพี่ บรรยากาศซื้อขายวัวตลาดหลักเจ็ดพี่น้อง ซื้อขายวัวควายตลาดหลักเจ็ดอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อพี่น้องจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
โอ้เจ้าซื้อได้ตัวบ่ ซื้อได้ตัว
บรรยากาศในหอยเพิ่นต่อรองราคากันพี่น้อง
ลุกเปลี่ยนอยู่บ่ตัว กับหัวหน้าเจ้าลุกเปลี่ยนอยู่บ่กับลูกพี่นั่น
อืมเพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องงัวตัวบักใหญ่ งัวตัวบักใหญ่เปิดเท่าไหร่ก่อน
ให้ให้สิบสี่
สิบห้า หมื่นห้า
ผู้ใดยินข่อยคือบ่ได้ยินเลยนี่
นี่เพิ่นยังต่อรองกันอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวมันหลายเด้อ
<laughs> ตัวสีขาวเด้อพี่น้อง
ขายแม่ตัวตัวขายมาตวง ลุกเอาตัวใหม่ เนี่ย บกโก้ไหมสองพันบุญตวงเด้อ
อ่ะแม่ลูกนี่เด้สันพ่อ
ฮะ
<coughs> สิบห้า
สิไปส่งเขาเจ้าแล้ว
โอ้สิไปส่งแล้วเขาจะเอาแล้ว
มอง นิมนต์สั่งนะ
มองได้
กันทราช เขาโทรไปแล้ว
บ่
สิบสามห้าร้อยเขาน่ะ
โอ้
แม่ลูกเด้อบาท
อันแม่ลูกอยู่ทงหน้าน่ะบ่เพิ่นจะไปส่งทงหน้าน่ะบ่กลางลงสีน่ะบ่
ผมก็บ่ฮู้เอ้
อืม
ลุงวิมลโทรไปเอาให้แกไปเลย
อืม อืมซีเมนต์นั่นนั่นล่ะ
ขายได้แต่สิบ